น้องบัดนี้
อืม
สวัสดีจ้า
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อ
แซ่บ
ลาบปลาตองสีมือนางมนเด้อ แซ่บสุดยอดเลยลาบปลาตองอ่ะ ปลาตองนี่ลาบแซ่บกว่าหมูหมด มามามาหัวกระบากใหญ่ อืม บากใหญ่หัวปลานะบอกว่า มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ
นั่งเด้อพี่น้องนั่งข้างนี้เอา เป็นยังดอกกินแม่มอนกับนางลิลลี่ก็ได้
แซ่บแฮง
เด้อมาเด้อ อืมอืมเกลืออย่างหยาบ
แซ่บ โลจักบาทก่อน
เริ่มอร่อย ตัวละสองร้อยกว่าบาท
สองโลป่ะเนี่ย
สองโลเจ็ด
อ๋อเจ็ด
อืม
คนใหญ่
แซ่บบ่
หิวเข่าวบลินมากก็หิวเข่าวพี่น้อง กินข้าวจะเช้า มัดแซ่บนั่นเท่านี้ แซ่บอีหลี
สุดแซ่บแล้วนี่ลาบเนี่ยอยู่น้ำแม่ครัวเด้อ
อืม
บอกให้
คนกับผู้เฮ็ดแซ่บ เรื่องเฮ็ดกับข้าวน่ะบ่คือกันเลยผู้บางคนก็เฮ็ดกินบ่แซ่บบ่แซ่บแหละ สิเฮ็ดหยังก็อย่า
ลาบ
บ่แซ่บผู้เฮ็ดบ่แซ่บน่ะจังบ่แซ่บแต่แท้ละ
แต่ว่าต้องกินดอกเนื้อมันนะไม่จะก้างพอต้มน้ำสดซื่อๆปลาเขาไปกินมันค่าคอ
กลางหลายอะกลางน้อยๆ
อืม
อืม มันบ่กินเลยค่ะ
อืม
สดน้ำไหม
เนื้อปลาเนี่ยเขาเอาไปเห็ดทอดมัน
ข้าวประกอบ
ปลาตองอยู่บ้านมันมีตัวใหญ่มีตัวน้อยจ้าบ่ค่ะ
มันเขาขึ้นจากโกงเลยเนี่ย มันถือมองเขา
อืม
ขึ้นจากโค้งสดๆเลย
เนี่ยหมอค่ะต้มให้มันง่ายๆแล้วเด้อ
อืม
โตมาเอาน้ำใส่นะเอาน้ำหมอนั่นแหละ ข้างเอาน้ำเพิ่มใส่อีก ต้มใส่มันใส่รสดีให้มันน้ำ วิญญาณมันนะ ต้มให้อีนะกินน้ำผู้เรียกหกเหรอ
บ่เมื่อเฮือนได้เนาะ
เรื่องเท่านี้ละ เดี๋ยวผมละ
อืม
ว่ามันไม่ได้กินอย่าง เจ้าเขาบอกเกลือ
ผู้เจ้าบ่อยู่เฮือนแบบนี้
อยู่
อยู่แต่บกเกลือ
ยันมันเป็นม้าเราดอกยันมาแต่ทางอื่นก็แล้ว ถ้าเป็นม้าเราเราก็ต้องเกลืออะไรเนาะ ยันม้ามาแต่วัดว่ะ มันมานำบักกันนี่
มาสองตัว
ไม้มันอ่อนนะ
ยันมาแต่วัดนะว่ะ ตอนห่อนกินแต่น้ำข่อยเบิดมือเลย บอกกินบางแง่หมักเกลือ
แซ่บเลย
ไม่หยาบ
เขาเห็นอะไรเขาลงมะเขือ
ใส่น้ำเกลือแล้วหันฝอย แกะออกในมันออกแล้วครับ ใส่น้ำเกลือมันก็อ่อน
มืออื่นเก็บแล้วเก็บแล้วมาผ่าขวดมาในมาออกตลาดเด้อ ในตู้เขายังบ่ งานเก็บในหน่วยในเยอะเนี่ยเอาจากกันมา มาผ่าเกินขวดในมันออก ล้างสะอาดสะอาดแล้วใส่น้ำ เอาเกลือใส่เบิ่งขี้มูกนะ อืม น้ำต้มน้ำปลาแดกจนจีเต็มกะละมัง คนป่านี่ ต้องพ่อและบ้านเขาตัวน้อยๆช่องโตเขากระลาบอิ่มเนาะ
พอมันหลาย
มันร้ายมันขึ้นปลานี่นะ เนื้อมันผุ เนื้อมันผุลาบมันตีได้แห้งใส่น้ำแห้งขึ้น
อืม อยากได้ไรทำได้ก็ได้
อืม
ความมันหยาบนะ ขนาดหน่วยอ่อนๆ ความมาอ่อนค่ะความมาหยาบ
ตำทะนไม่สม
อีน้ำเค็ม
อืมตำทะนไม่สมจียังเข้มแซ่บ
ตำให้หมกกล้วยตานี
ใส่ข้างในเลยตัวไหนตำ ตำข้างในมันเลย
เป็นมันบแซ่บไรเนาะ
จียังเข้มกินกับ
มันบแซ่บแล้วก็บักแม่มถิ่มจ้ะ
โอ้ย
ต้นบักเห็น
รักเงี้ยไปกิน รักมาหนัง
อ๋อบ่กินนี่ละ
ใส่ลาบถอกลาบเท่าไม่ก็ขักใส่มะเขือขึ้น
เห็นบ่
อืม
พอยังบางจ้ะ
อืม
ขอไม่มีใครกินเลย เอาละค่ะมะเขือคืนนะเต็มต้นอยู่นะคะ
ใส่ลาบเท่า
ธรรมชาติ
ต้นน้อยๆนะก็เป็นแหละ
เขาไปตลาดก็เห็นเขาซื้อมาเมี่ยง กระเบิ้ลเป็นหมักตำคือ
มะเขือชุมจอนบ่หยาบปานนี้แม่
งาเพื่อกันกกข้างหลังบ้านนะอันเดียวกัน
นางคุย
แจ้งอยู่ว่าเบิ่งเบิ่งโทรศัพท์
แห้งอยู่
อิ่มแล้วเด้อ
อืมฟัง โอ้ตาย ครับ
กินยังไม่ยิ้มมาสู่เขา
ข้าวแต่เช้าคนหิวข้าวแล้ว
ความไฟยังต้มไม่เลิกกินกินเขาแล้ว ต้มแบบเกลือเขามัน
ต้มแล้วทำอะไรก็เกลือมดแบ่งไว้เกลือมาอื่นแน่
เดี๋ยวเอานี่ให้มันนี่ยำแรง
สิสไลด์ก็ต้มให้หมด ไข่กินกินหมดแบ่งไว้ เกลือครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง ก้าวบอกกินนะ
เอาที่บังให้
มันเจ็บหรือเปล่า
เอา
แซ่บแซ่บพี่น้องลาบปลาตอง
โอ้ยความผลลีลา
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้าโอเคบาย